สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมาแนะนำกระเป๋าคลิปมันนี่นะคะ แบบบางๆนะคะยี่ห้อทักค่ะ ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ จะเป็นใบบางๆเล็กๆนะคะ ใส่สะดวกสบายเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถถอดออกมาได้นะคะ นี่นะคะถอดออกมาได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ จะมีช่องใส่นามบัตรนะคะ ประมาณหกช่องนะคะ นี่ค่ะใส่แบงค์ร้อยนะ แบงค์พันนะคะ ใส่ได้พอดีเลย เพราะว่าแบงค์ร้อยก็ประมาณนี้นะคะ แบงค์พันก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ เหมาะสมนะคะสำหรับท่านที่ชอบความบางเล็กนะคะ ไม่พกเยอะเถอะทะค่ะ ตัวนี้นะคะ มีสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีดำแล้วก็สีแทนค่ะ ถ้าท่านไหนนะคะชอบนะคะ สนใจจัดไปเลยค่ะ